ยามใดก็มีแต่ยืมกูได้มึง
เอ้า ยืมก็ให้ดอกอยู่ตั๊ว
กูบ่เห็นได้จักเทื่อนี่ มึงอย่าสิมาเว้าหลาย
ก็สิบ่ให้ข้อยยืมบ่
บ่ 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 กูบ่เห็นได้จักเทื่อ คันกูสิว่าฮูขี้ กูก็บ่อยากเว้าแหม
ลูกเด้นี่แม่ จะไปไสมาแม่ เสื้อเจ้าคือคักคือแน่
โอ้ย กะสูทกรีดยางคักๆ ติล่ะนี่นาง
อุ้ย เจ้าก็สิเปื้อนคักเปื้อนแน่ปานนั้นบ่
โอ้ย ยาย ก็อีหลีติ เปื้อนหมดบ่เหลือหม่อง เหลือตั้งแต่ซุมห่อ
นี่บ่ เสื้อ ไปเบิดมื้อเบิดเว็นมานี่บ่
นี่ล่ะ นี่ล่ะ เสื้อนี่ได้ 3 ปีแล้วได้นี่
โอ้ ใส่ได้คุ้มคักเนาะเสื้อเนาะ
แต่ว่าบ่จูดถิ่มได้ แต่มันบ่ขาด
สิจูดเฮ็ดหยัง เสื้อเงินล้านเงินแสนเด้นี่ พุ้นน่ะ
คันแต่กี้นั่น แต่กี้นั่น แม่ขี้เดียด แม่บ่ฮู้นาง
บ่
บาปมันบ่ฮอดชาติหน้าซะแล้วบัดนี้
โอ้ย
มันนำมาหาเจ้าของ โอ้ย สำพ่อมันเป็นแนวนี่ มันซักบ่ออก คนจังซี่นางเอ้ย พี่หาดตั้งแต่หนา
แม่
ฮะ
เอานี่ข่อยมาแต่ในเมือง อีแอนมันฝากเงินมาให้เจ้า
อัน เอามาให้ข่อยยืมก่อนเป็นหยังล่ะ
เอา
ให้ข่อยยืมก่อนเด้อ
สิเอาไปเฮ็ดหยัง
ไปใช้หนี้ค่าเลข
ยามใดก็มีแต่ยืมกูได้มึง
เอ้า ยืมก็ให้ดอกอยู่ตั๊ว
กูบ่เห็นได้จักเทื่อนี่ มึงอย่าสิมาเว้าหลาย
ก็สิบ่ให้ข่อยยืมบ่
บ่ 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 กูบ่เห็นได้จักเทื่อ คันกูสิว่าฮูขี้ กูก็บ่อยากเว้าแหม
ลูกเด้นี่แม่
ก็นั่นล่ะ กูจึงบ่อยากเว้าฮูขี้นั่นแหม
อันสรุปสิให้ข่อยยืมบ่
บ่ให้ยืมได้นี่เงินบัก โอ้ มันบ่น้อยได้เงินเขานั่นน่ะ เขามาแทนนั่น มึงสิเอาไปเฮ็ดหยัง มึงจึงสิมายืมกู
ให้ข่อยยืมไปใช้ค่าเลขก่อน ใกล้สิฮอดมื้อเลขออกแล้ว
โอ้ย เซา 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 มึงอย่าเว้า อย่าเว้า กูบ่ให้ดอก
แน่
กูบ่เคยได้นำมึงจักเทื่อ
ว่าสิเอาไสซั่นน่ะไปจ่ายค่าเลขเขา
โว้ย เอาให้มันอยู่บ่ กูบ่เห็น
บ่ฮู้นำเด้อ
โตเก่ามันก็บ่แทนกู
ข่อยบ่ฮู้นำเด้อ บ่ฮู้นำเจ้ากับแม่กับลูกเด้อ ตกลงกันเองเด้อ ข่อยถือเงินมาซื่อๆ ข่อยบ่ฮู้นำเด้อ
จักมึงเอามาให้มันเห็น เห็นอีหยังเอียน
ว้าย ไม่ใหญ่นี่แม่
มานั่งอยู่นี่ก็เด้ให้มันเห็น
ว่าคือสิมีเงินจ่ายค่าเลข จะบ่ให้ข่อยยืม
ก็ยังว่าบ่ให้ โตเก่ามึงก็มาแทนกูแน่ติ
ก็บ่ทันมี มันถืกก่อน
โอ้ย ก็แล้ว นำโพนพุ้นละ
บ่ให้แม่นบ่
บ่ บ่ บ่
บ่ให้ก็สิไปหานำผู้ใหม่ดอกซั่นน่ะ
ไป ไป ไปหนี เฮ้ย ลูกก็ตามหัวมันเด้อ ยามใดก็มายืม มายืม กองอยู่หั่นบ่แม่นหลายหมื่นละบ่ บ่เห็นแทนจักบาท นี่ 300-400 นี่มึงเฮงแล้วเลยบาดนี้